กำลังเริ่มต้นกิจกรรม ตอนนี้ประมาณ6 โมงเช้าครับณโรงแรมใจกลางเมือง มุกดาหาร เดี๋ยวนี้เราจะไปทำกิจกรรม ในวันนี้ครับ ว่าจะมีอะไรบ้าง ขอให้ติดตามชมนะครับ
ครับตอนนี้ หลังจากทำภารกิจที่โรงแรมนะครับเคลียร์โรงแรมที่พักเรียบร้อยแล้ว อาหารเช้ามื้อแรกของเราครับวันนี้ก็ใกล้จะ8 โมงเช้าแล้ว ตอนนี้คือไข่กระทะครับโอ้โห ไอเด็ก กาแฟเช้าอาหารเช้ามื้อนี้ครับ ดูครับนี่เพื่อนร่วมทางผมทานอะไรครับรสชาติเป็นไงครับ
ใช้ได้ครับเยี่ยม
ใช้ได้นะนี่ครับ
เอากี่ก้อนคะ
เช้านี้เราเจออาหารเช้านี่ครับ อันนี้เรียกว่าอะไรครับ
ขนมปังฝรั่งเศสเขาเรียกข้าวจี่ค่ะ
ข้าวจี่ขนมปังฝรั่งเศสครับวันนี้ผมอยู่ที่บริเวณ
อันนี้สี่แยกตลาดหมูค่ะ
ร้านนี้ชื่อว่าร้าน
ไม่มี
ไม่มีครับ
ค่ะบอกว่าหยุดร้าน
ชื่อร้าน No Name ครับแต่ว่าดูแล้วไม่ No Name นะครับ
<laughs>
ดูลักษณะการขนมปังนี้นี่ครับ
อันนี้คือไส้ปาเต้นะคะ มีตับบดค่ะ
อ๋อนี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะ เห็นชัดๆเลยรีวิวกันชัดๆเลย น่าทานมากครับของที่นี่ มุกดาหารเช้านี้อาหารเช้าที่นี่นะครับแหม อยากให้ทุกท่าน มาที่มุกนะครับ มาแล้วอย่าลืมแวะร้านนี้เลยอยู่บริเวณ
แยกตลาดค่ะ
สี่ แยกตลาดหมู
สี่แยกตลาด
สี่แยกตลาดหมูครับ ครับตอนนี้เรา กำลังขึ้นเขาครับ <laughs> เสร็จจากอาหารเช้าแล้วมาขึ้นเขาเลยนะครับภูมโนรมครับ
โอ้วันนี้เขาไปสลองน่ะ
อำเภอเมือง มุกดาหาร ภูมโนรม นะครับช่วงนี้ยังเช้าอยู่ครับ อากาศไม่ร้อนอากาศดีมากครับวันนี้
ล่าสุดแล้ว ตอนนี้นะ
ด้านนี้ครับสวยงามมากครับ การเดินทางนะครับจากเมื่อช่วงเช้ามานะครับจากช่วงเช้ามาเรามารับประทานอาหารที่ ในเมืองมุกดาหารนะครับก็ ตอนนี้มาที่ภูมโนรมครับ นั่ง ขับรถมาแล้วก็จะมีการที่จะให้นะครับท่านที่มาเยี่ยมชมหรือว่ามาเที่ยวที่นี่นะครับก็จะมีรถ2แถวรับจากจุดลานจอดรถขึ้นมานะครับใช้เวลาไม่นานครับประมาณ5นาทีถึง10นาทีเองครับก็จะถึงบนยอดภู สวยงามครับนี่ครับถ้าเห็นอยู่ตรงนั้นคือแม่น้ำโขง นู่นครับฝั่งแล้วก็จะเห็นวิวครับนี่ครับ ตัวเมือง มุกดาหารครับชัดเจนเลยนะครับนั่นครับหอแก้วแล้วก็เป็นสะพานข้ามแม่น้ำเดี๋ยวผมได้ <laughs> โอ้สวยมากเลยครับนี่ครับวิวธรรมชาติ เช้าวันนี้กับการทำบุญครับทริปแรกเลย การทำบุญครับทริปนี้เปิดทริปกับช่องโต้ง Channel นะครับอย่าลืมครับกดติดตามให้ด้วยนะครับมีสถานที่ดีๆท่องเที่ยว ให้ท่านได้ชมแล้วก็ติดตามอีกเยอะเลยครับเช้าวันนี้ที่ภูมโนรมครับมุกดาหาร มาเรามาเคาะนะครับ เคาะระฆังอธิษฐาน ครับเป็นความเชื่อนะครับที่ว่าถ้ามาวัด ภูมโนรมแล้วต้องนำเหรียญนะครับมาเคาะระฆังตรงทางเดินที่จะเข้าไปนะครับยังบริเวณพ่อปู่นะครับ พ่อปู่ ศรีมุกดา นะครับเพื่อถือเคล็ดโชคลาภนะครับในเรื่องของ ชื่อเสียงโด่งดังเหมือน ระฆังก้องกังวาน ใช้เหรียญเคาะนะครับ นะครับ นี่ครับโอ้โห สวยงามมากครับตรงนี้ครับ นี่ เอาละครับ ดูตรงนี้ครับ เรียกว่าเป็นความเชื่อนะครับ ดูนะครับนี่ครับ เป็นเหมือนเป็นการ พยุงครับค้ำ เขาเรียกว่าค้ำดวงค้ำโชคใช่ไหมเราตามไปดูครับ มีการผูกผ้าแดงด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะหาข้อมูลตรงนี้กัน นี่ครับ นี่ อันนี้ทางเบี่ยงนะครับ
มีไปแม่กินอยู่
อันนี้เป็นทางด่วนนะฮะ นี่กำลังก่อสร้างใช่ไหมครับ
ค่ะทำสะพาน
สวยงามมากครับ คนทำฮะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ <laughs>
โอ้ยจะคุณย่องผู้ใด
อันนี้ผมอยากถามว่าผูกผ้าแดงนี่มีความหมายอะไรครับเนี่ยเราถามคนในพื้นที่ดีกว่า ไงครับ ผูกผ้าแดงเพื่อ
เป็นไอ้ผูกผ้าแดงคือการอวยพรค่ะเขียนคำอวยพรลงในนั้นแล้วก็ผูก
อ๋อ
ขอพร
ใช่ไหมครับแล้วผ้าแดงมาเขียนไว้ผูกทุกต้นเลยนะฮะ
ค่ะผูกใส่ต้นไม้ค่ะ
โอ้เอาละครับเราได้ทิปดีๆโอ้นี่นะครับเดี๋ยวเรามาเขียนชื่อ อธิษฐานขอพรนะครับ ภูมโนรมมุกดาหารครับเช้านี้ ครับนี่ครับนี่คือเครื่องสักการะนะครับของพ่อปู่ศรีมุกดา บูชายังไง บูชาแล้วแต่ศรัทธาเนาะครับนี่ครับ แล้วแต่ศรัทธาเลย นี่ทำก็จะมีผ้าแดงที่เมื่อสักครู่นี้ถามนะครับผ้าแดงอะไรท่านถามว่าผ้าแดงมีไว้ทำอะไรนี่ครับ ก็คือเขียนชื่อใช่ไหมครับ
ทำบุญค่ะชื่อทั้งครอบครัวที่มีชีวิตอยู่แล้วขอพร
เขียนชื่อ อ๋อครับ ทำบุญ อันนี้เรามา ทำพิธีลอดนะครับ ตามที่ป้ายนะครับ เพื่อสะเดาะเคราะห์ต่อชะตานะครับ ไปเลยครับ ไปเลยครับ สวยงามครับ ไปเลยค่ะ รอดแล้วครับ นี่ครับรอดนะครับ ความงดงามนะครับ เมื่อเรามาสังเกตดูใกล้ๆก็จะเห็นความงดงามอย่างชัดเจนนะครับ ขององค์พ่อปู่ศรีมุกดานะครับ ช่องที่2นะครับ เพื่อปกปักรักษา จากภัยพานนะครับ ช่องต่อไปเลยครับ ช่องที่2ครับ มุมนี้สวยมากเลยครับ ต้องบอกว่า ถ้าท่านไม่ได้มาสัมผัสด้วยตัวท่านเองนะครับ รู้สึกได้เลยนะครับ <laughs> รู้สึกได้เลยว่า เหมือนเราได้ใกล้ชิดท่านนะครับ ช่องที่4ครับ เพื่อความโชคดีมั่งมีปลอดภัยมา มั่งมีปลอดภัย อันนี้ช่องนี้ชอบมากเลยครับ มั่งมีครับ เรียบร้อยเลยครับ แต่ละมุมนั้นเรียกได้ว่ามีความสวยงามเลยนะครับ มาครับ นี่ครับเป็นที่ชื่นชอบของ นะครับ มาช่องที่5ครับ ช่องที่5เพื่อมีพลานามัยไร้โลคานะครับ และเราก็จะนะครับ มีถึง ช่องที่6มาแล้วช่องที่6ครับมาฮะเรามาหน้าที่การงานรุ่งเรืองเหมือนกันครับมา อันนี้มาเจอแฟนคลับโดยเฉพาะเลยนะครับแฟนคลับท่านปู่ศรีมุกดาครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกับต้องช่องโต้ง Channel นะครับ ช่องที่7ครับเพื่อเงิน เนืองนองทองไหลโอ้ ผมชอบช่องนี้มากเลยครับ นี่ครับ ช่องที่7 7ช่องนะครับ ช่องต่อไปก็อย่าลืมครับช่องโต้ง Channel ครับ <laughs> ฝากช่องด้วย โอเคครับนี่คือความงดงามของวันนี้